โอ้โหโอ้โหผู้ชายคนนี้โชคดีเนอะพูดมาสองชั่วโมงแล้วยังไม่ได้สักชิ้นเลย
หยิบกินเองน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
สุดยอดจริงตบมือได้หน่อยเร็วอร่อยมากครับ
เปลี่ยนเมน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 
ในชีวิตผมไม่เคยเห็นซูเปอร์สตาร์คนไหนเป็นแบบนี้เลยตบมือให้หน่อยครับหล่อทั้งภายนอกและหล่อทั้งภายในจริงๆคุณคิดดูตากล้องช่างไฟเราไปฟินแลนด์กันทุกคนเราได้กินฝีมือของคุณคิมแจจุงอ่ะคิดดูอ่ะมันไม่มีโอกาสแล้วอ่ะแล้วทีนี้เราจะได้ใส่กันเนี่ยเพิ่งชิ้นแรกเองเชิญนำต่อได้เลยครับ
하나 더 해볼까요?
이번엔 그 참치 김밥을 만들어.
어, ครั้งนี้เราจะทำ Kimbab ทูน่าค่ะ
โอ้เมื่อกี้คือ Kimbab อะไรครับ
아까는 무슨 김밥이었나요?
그냥 김밥.
Kimbab ธรรมดา
ขนาดธรรมดาพื้นๆยังไปฟินแลนด์เลยคราวนี้ทูน่านี่ตายแล้ว
그냥 김밥도 천국으로 갈 수 있는데.
อ๋อพี่บังอีกแล้วใช่ไหม